ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Car Update วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึก Mitsubishi L200 Single Cab ปี 2026 ผมจะพาคุณไปรู้จักกับทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ทั้งสเปคสมรรถนะดีไซน์ความปลอดภัยจุดแข็งจุดอ่อน และเคล็ดลับยาวๆที่คุณอาจคาดไม่ถึงมาเริ่มกันเลย คุณอาจคิดว่า 2026 เป็นแค่ชื่อปีแต่ L200 คันนี้เป็นส่วนหนึ่งของรถกระบะเจเนอเรชันใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi ออกแบบมาเพื่อผสานการใช้งานที่ทนทานเข้ากับฟีเจอร์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานทางธุรกิจการขับขี่บนเส้นทางขรุขระ และการขับขี่ที่หนักหน่วงรุ่น Single Cab มุ่งเป้าไปที่ผู้ซื้อที่ต้องการพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่ทนทานมากกว่าความจุของผู้โดยสาร โดยเฉพาะเครื่องยนต์สมรรถนะ และระบบขับเคลื่อนแม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลจำเพาะของ L200 Single Cab ปี 2026 อย่างเป็นทางการเผยแพร่อยู่ค่ะนาว่าไปแต่สิ่งที่เรารู้จากรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025-2024 ประกาศอย่างเป็นทางการและงานแสดงรถยนต์ บ่งชี้ได้อย่างดีว่ารุ่นปี 2026 จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง คาดว่าจะมีการปรับปรุง หรือยกระดับเครื่องยนต์เช่นเครื่องยนต์เบนซิน หรือดีเซล 2 4 ลิตร รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร ในหลายตลาดเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นต่างๆ น่าจะผลิตกำลังได้ในช่วง 181 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 430 นิวตันเมตร สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ถึง 2.5 ลิตร โดยอิงจากรุ่น L200 Triton รุ่นใหม่ที่คล้ายคลึงกันคาดว่าจะมีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา 5 หรือ 6 สปีด และอาจมีเกียร์อัตโนมัติในบางรุ่นประเภทขับเคลื่อน ขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับเคลื่อนล้อหลัง สำหรับรุ่นห้องโดยสารเดี่ยวแบบพื้นฐานอาจเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่นที่สูงขึ้น หรือรุ่นสำหรับงานเฉพาะทาง ตัวเลขอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดยังไม่แน่นอน แต่จากรุ่นที่คล้ายกันเราสามารถประมาณอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 11 วินาทีสำหรับรุ่นห้องโดยสารเดี่ยวแบบใช้น้ำมัน ขนาดพื้นที่บรรทุกและขนาดเนื่องจากเป็นรุ่นห้องโดยสารเดี่ยวสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้แตกต่าง จากรุ่นห้องโดยสารคู่หรือห้องโดยสารลูกเรือคือพื้นที่บรรทุกสัมภาระกระบะบรรทุกน้ำหนักบรรทุกรวม และขนาดตัวถังคาดว่าความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 5.1 ถึง 5.3 เมตร ความกว้างประมาณ 1.815 เมตร ความสูงประมาณ 1.65 ถึง 1.78 เมตร ขึ้นอยู่กับรุ่น และระยะห่างจากพื้นระยะฐานล้อ 3,000 มิลลิเมตร ขนาดกระบะบรรทุกสำหรับห้องโดยสารเดี่ยว กระบะบรรทุกยาวกว่าอาจยาวประมาณ 2,340 มิลลิเมตร ความกว้างประมาณ 1,580 มิลลิเมตร ความลึก 735 มิลลิเมตร ตามประกาศล่าสุด และการเปิดเผยข้อมูลในงานแสดงรถยนต์คาดว่าความจุในการบรรทุกจะแข็งแกร่งกว่า 1,000 กิโลกรัมในหลายตลาดสำหรับรุ่น Single Cab รูปลักษณ์ภายนอก และการออกแบบได้รับการปรับปรุงใหม่ มิตซูบิชิได้นำสไตล์ Dynamic Shield มาปรับใช้กับกระจังหน้าที่ตั้งตรงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไฟเลดที่คมชัดยิ่งขึ้น ไฟหน้าและ ไฟวิ่งกลางวัน กันชนที่แข็งแรงยิ่งขึ้นและซุ้มล้อขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อบุคลิกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ระยะจากพื้นรถดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นโช้คอัพหลังได้รับการปรับปรุง ซึ่งหมายถึงสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่ดีขึ้น หรือเมื่อบรรทุกสัมภาระตัวเลือกล้อขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย รุ่น Single Cab พื้นฐานอาจเป็นเหล็กหรือล้ออัลลอยขนาดเล็กกว่ารุ่นย่อยที่สูงกว่าอาจมีล้อ two-tone ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นภายในและคุณสมบัติ เนื่องจากห้องโดยสารของรุ่น Single Cab เรียบง่ายกว่าจึงเน้นการใช้งานมากกว่าความหรูหราแต่ถึงกระนั้น ความสะดวกสบายพื้นฐาน พวงมาลัย power